สาธุ สาธุ สา ธุอนุโมทา มิ
อายุมากๆนั่งข้างล่างนะครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
อายุน้อยๆนั่งข้างบน
ขณะนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีครับ สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาที พระสงฆ์ทั้งนั้นได้เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร อันเป็นพระปฐมเทศนา เป็นพระสูตรที่บังเกิดขึ้นแห่งองค์พระสงฆ์รัตนะ และเป็นพระสูตรว่าด้วยการตรัสรู้ของเทวดา ที่เทวดาทั้งหลายได้มาอนุโมทนาต่อพระพุทธเจ้า เป็นพระสูตรที่ว่าด้วยการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระสูตรที่เป็นมงคลยิ่งจบแล้วนะครับ ขณะนี้
ก็ขออภัยด้วยความรักเคารพนิมนต์พระเกจิอาจารย์นะครับอาวุโสนั่งด้านล่างครับเดี๋ยวลงลงนั่งข้างบนเดี๋ยวข้างบนเอาประเคนไปก่อนแล้วประเคนเลยเดี๋ยวก็เอาซองถวายที่หลังเดี๋ยวพระเสกจะได้ขึ้นด้วย เอาพระเสกใครเสกต่อก็นั่งข้างบนครับถ้าไม่เสกก็ลง เอาข้างบนที่เสกได้นะครับ เสกด้วยสวดด้วยเรียบร้อยครับ เอาซองหน่อยตามมือจำพระด้วยเดี๋ยวตังถวายโอ้ยพ่อเราเลขาพระสงฆ์ พระสวดอยู่ด้านโน้นครับขออภัย เอาถวาย เอาขออภัยโคตกได้
ครับ หลวงพ่อแป๊ะท่านลงมาบัญชาการด้วยตนเองเพื่อถวายความสะดวกแก่พระคุณเจ้า ครับพระสงฆ์ที่สวดธรรมจักรจบลงไปแล้วนั้น โยมถวายได้เลยนะครับนะถวายดอกไม้ธูปเทียนได้เลยนะครับ ครับในช่วง